สวัสดีค่ะอุ้ยขอเปิดแอร์แป๊บ โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับทุกคน <laughs> ทุกคนถึงบ้านอย่างนี้อ่ะ คือวันนี้แต่งหน้าสวยมาก เป็นไงคะวันนี้เมคอัพวันนี้ คือหนูลืมเอาขนตามาก็เลยแบบใช้ขนตา คือแบบอันนี้คือขนตาจริงมาก คือปกติหนูแบบ ติดแต่ขนตาเพราะว่าหนูขี้เกียจแบบ ล้างแบบ มาสคาร่าแต่ว่า วันนี้ก็คือ คือแบบลืมเอามา สวยที่สุดเสียดายไม่ไปไม่ได้ไปหาเลย ไม่เป็นไรนะทุกคนขอบคุณสำหรับทั้งสองวันนี้นะคะ สนุกมากสนุกมากเหมือนกันค่ะ ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะ ดีชาวร็อก ไม่เหนื่อยหรอพักผ่อนพักผ่อนใช่วันนี้กะจะมาไลฟ์แป๊บเดียวนะคะ ก็จะมาไลฟ์สิบนาทีแล้วก็จะชิ่งเลย เพราะว่า เริ่ม เริ่มเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยนิดนึง เพราะว่าคือแบบเราแบบไม่ได้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยทั้งวันนานใช่ปะทุกคน แต่ก็แบบอยากมาหาทุกคนก่อน ก็เลยคิดว่าจะไลฟ์แป๊บเดียวนะคะ แล้วก็ไป ทุกคนเป็นไงกันบ้าง เฮ้ย คือแบบ เสื้อหนูน่ารักไหม สิบนาทีไม่มีจริงวันนี้ อาจจะจริงอาจจะเป็นเก้านาที <laughs> เพราะว่า รู้สึกว่า วันนี้น่าจะมาแป๊บเดียวค่ะ อยากมาแค่อวดหน้าแล้วก็แบบอวดชุดแค่นี้ ดีใจที่ได้เจอกันนะ ดีใจเหมือนกันนะคะ ขอแคปท่าครับ เป็นท่าอะไรดีอะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเล่นเลย อ๋อสักครู่นะ นี่นะคะ เย้ นี่ โหคน เท่สีเสื้อตัวนี้ใช่ปะเท่มาก ความแอลฉ่ำมาก คือตลกมาก คือ คือ ทุกคนอาจจะแบบเห็นหนูแบบในทวิตใช่ไหม ที่เขียนว่าศิลปินชงขนาดนี้แบบ ที่เขียนว่าแบบชิปปั๊มแอลซีคะอะไรเงี้ย ตลกมาก คือตอนแรก คือหนูเขียน คือตอนแรกหนูก็ไม่ได้ คือตอนแรกหนูก็ไม่ได้จะเขียนอย่างนั้นหรอก แต่ว่าแบบ คือเขาก็แบบมาพูดเรื่องปาล์มแอลพอดี หนูก็เลยแบบแกล้งเล่นๆนะฮะ พี่แอลคะ หนูมีคำถามค่ะ ไม่จะอีจะเขียนเลขอะไร อุ๊ย Happy birthday ใครมา Happy birthday คือนั่ง คือเวลาไลฟ์ตรงนี้ <laughs> คือได้ยินทุกอย่างเลย ขอโทษสังคมอะค่ะ ขอบคุณสำหรับแมวกระต่ายนะคะ เย้ เย้ อุ้ย คือแบบ จีจะเขียนเลขอะไร ก็มีเลขที่หนูคิดอยู่ในใจนะ แต่ว่าหนูรู้สึกว่า ไม่รู้ว่าจะเขียนไปดีหรือเปล่า หรือว่ากำลังอยู่แบบ ในขั้นตอนการตัดสินใจว่าจะเขียนอะไรลงไปนะคะ ส่วนเพลงก็บอกเลยว่า คือหนูก็เพิ่งรู้พร้อมกับทุกคนนี่แหละ หนูก็ยังไม่ได้เลือกเลยนะ สองวันคือเช้ามาก เช้าจริง ใครเกิดวันนี้ ไม่รู้ <laughs> ยินดีด้วยกับ ติดเสียงเพลงกากากะ ใช่ไหมทุกคน คือตอนแรกหนูนึกว่าแบบ เออ ถ้าเป็นหนูน่าจะติดไซเคียว เพราะว่า เออ เรามันก็ค่อนข้างน่ารักขนาดนี้ คือแบบ หนูไม่เคยคิดว่าตัวเองแบบ แซ่บเลยสักครั้งในชีวิตเลย จนกระทั่ง จนกระทั่ง หนูติดเพลงกากากาใช่ไหม แล้วแบบหนูก็ถามว่า คือแบบมันคือเพลงอะไรเหรอคะ เขาบอกว่าเพลงที่แซ่บที่สุด หนูก็แบบ ฮะ นี่มันคืออะไรกันแน่เนี่ย ใช่ป่ะ คือหนูสำหรับหนูอะ <coughs> ทำไม ทำไมเสียงเป็นอย่างนี้ สำหรับหนู เฮ้ย คนดูตั้งสองร้อยคน สำหรับหนูอะ หนูอะชอบเพลง Psycho Twin Tail มากเลย ใช่ ถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าเขาแบบไม่มีเพลง Psycho Twin Tail ใช่ป่ะ แล้วก็ให้กรอกว่า อยากแบบไปเซต อยากไป center เพลงอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ คือหนูก็จะ กรอกไซเคียวแน่นอน นั่นแหละ ส่วนเพลงทุกคนก็มาถามว่าแบบอยากเลือกอะไรใช่ไหมคะ หนูก็รู้สึกว่า อืม ยังไม่รู้เลย คือหนูชอบเพลง คือเขาเลือกความตามความแซ่บหรือความตลกจริงไหมทุกคน คือหนูรู้สึกว่าถ้าเป็นหนูน่าจะแบบเลือกเพลงอะไรแบบ อยากให้แบบ มันแบบเป็น แนวตลกมั้ง <laughs> เฮ้ย ที่จริงหนูมีเพลงหนึ่งอยู่ในใจนะ แต่ว่า ไม่รู้ว่าจะกรอกดีไหม ถ้ากรอกแล้วทุกคนจะชอบเหมือนหนูไหม <laughs> เป็นเพลงที่โหวตให้พี่ๆรุ่นหนึ่ง ว้าว จี อี อยากให้เอาติดคามิเจ็ด โอ้ย ก็สาธุเลยนะคะ โอ้ ทำไมคนดูเยอะจัง พอดีหนูแกะท่าเพลง Mother Day อยากถามว่าคลิปมันกลับด้านมาหรือยังคะ คลิปมันกลับด้านมาหรือยังคะ อ่า เอาเป็นว่าตบมือเราจะตบมือด้านซ้ายนะคะ ถ้าสมมติว่า ตบมืออยู่ด้านขวา อันนี้คือ อันนี้คือ ยังไม่ ยังไม่กลับด้านหรือกลับด้านมาแล้วนะ คือยังไม่กลับด้าน ใช่ค่ะ เราจะตบมือด้านซ้าย เราจะทำท่าร่างสายนะ โอ้ ขอคอนเทนต์ชาชาชาคือหนูไม่รู้ว่าชาชาชาคืออะไรอะทุกคน ไก่สไปซี่มาก <laughs> หนูแซบลูกดูจากคลิปงานทูช็อตมา <laughs> ยิ้มปากฉีกถึงเหรอ โอ้ยตลกอะทุกคนให้หนูทำอะไรเนี่ย เนี่ยซ่อนไว้สีซ่อนอะไรอะ เค็มแล้วหวานก็ไปต่อแซบจริงทุกคน คือหนูรู้สึกว่า ตั้งแต่แบบดาลิใช่ปะหนูก็แบบไม่ค่อยได้เพลงน่ารักน่ารักอีกเลยอะ จริงคือหนูรู้ว่าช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 ามันอยู่ใน TikTok ใช่ปะแต่ว่าหนูดูไม่จบสคริปต์เลยอะ I want to see you oh me too คือแบบอืม คือแบบ เมื่อวานคือแบบสามพันเหตุการณ์มาก <laughs> จริงๆ ใช่เสื้อไฟลุก อ๋อมีแบบแพนเค้ก คือตลกมากแพนเค้กชอบยิ้มแบบนี้นะ มีช่วงหนึ่งที่ ใช่คือ โอ้ย ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับ นี่ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะฮะ ตัวที่สองนี่ขอบคุณสำหรับแมวกระต่ายนะคะ เอ้ยดีใจมากเลยทุกคน เย้ มีตังกินชาบูแล้ว ฮัสเตโน วัสติไอ เดี๋ยวหนูขอไปซุ่มเลือกแล้วกันทุกคน แต่ถ้าสมมติว่าทุกคนมีเพลงอะไรก็มาเสนอให้หนูด้วยนะคะ เพราะว่าคือปกติคือแบบหนูฟังน้อยมากทุกคน เพลงที่หนูแบบ ชอบแล้วก็อยากเป็น center เขาก็เอาไปหมดแล้วอะทุกคน คือหนูชอบ คือหนูติ่ง เอ เค บี เพราะว่าเพลง Love Trip ใช่ไหม ก็เลยแบบชอบ Love Trip มาก แต่ว่าแบบมันก็ไปแล้ว ก็ตัดไป แล้วหนูชอบฮารุรุมากกับเพลง High Tension ก็ไปแล้ว แล้วก็ชอบพี่สามาก แล้วก็เพลง Hashtag ก็ อ๋อไม่ใช่นี่ พี่สาแล้วก็เพลง เพลงอะไรอะที่พี่สาเป็น center คิโบหรือว่า คิมิวะก็ไปแล้ว ก็เลย ไม่รู้อะว่าจะเลือกเพลงอะไรทุกคน บอกว่าอีไนที่แบบหนูชอบมากๆก็ไปแล้วจบ คือหนูก็เลยไม่รู้เลยจริงๆว่าจะเลือกอะไรแล้ว มีใครให้ดูช็อตท่าโจโจ้ไหมโอ้โหเยอะมากทุกคน ตลกมาก สมมติว่าเดินมาห้าคนจะต้องมีหนึ่งคนที่เลือกท่าโจโจ้ให้หนูอะ อาจจะมีงานเร็วๆนี้ไหมอยากไปเจอก็สามารถมาเจอกันได้นะคะ ที่งาน เจแปนศรีราชาใช่ไหม ใช่ก็บอกเลยว่า บอกเลยว่าเราแบบมีงาน จนถึงปลายปีเลยนะคะทุกคนปลายปี ถ้าสมมติว่าใครเหงาเหงาไม่ได้กลับบ้านก็มาหาหนูได้นะคะ แต่ว่ารอประกาศกันนะคะ บอกเลยว่าไปเจอกันที่ สักห้างหนึ่ง <laughs> พี่ชอบ Borderless แอลก็เอาไปแล้ว เฮ้ย อุตส่าห์ No Way Man โหจบ ไม่ทุกคน No Way Man มันค่อนข้างที่จะ โอ้ย Halloween Night ใช่ปะหนูอะชอบ Halloween Night นะ Halloween Night แต่ว่า น่าสิทุกคนขอแบบไปนอนคิดก่อน หนูคงน่าจะ น่าจะแบบไปนอนคิดยาวๆเลยค่ะ <laughs> ทุกคน ไปชลบุรีไม่ได้นะติดงานโรโชว์ไม่เป็นไรค่ะ มานาซึโนะซะอ๋อ มานาซึโนะซาโอกุนโอ้ย อันนี้ก็ชอบแบบ feel น่ารักน่ารัก Halloween Night มันไม่ใช่ฮาโลวีนอะดีพี่ช่วงนี้ อืม นี่นะครับ สรุปไปมหาชัย มหาชัยคือที่ไหนเหรอคะ คือปีนี้หนูไม่มีโรโชว์นะคะ ก็เจอกันโรโชว์ที่ปีหน้าเลยนะทุกคน เขาก็โดนพากัน โอ้โห โอ้โห Teacher Teacher หน่อยไหม อืม แต่ละเพลงทุกคน เพลงที่หนูชอบแล้วก็อยากติดก็ ตอนนี้ก็มีเพลงเดียวอะทุกคน แต่ว่ามัน มันไม่ใช่เพลงที่มีเยอะอะคือหนูชอบ Zipper มาก อ๋อ แล้วก็ชอบโยบิสเตะน่ารัก อ๋อ นึกออกแล้วทุกคน นึกออกแล้วมีเพลงหนูหนึ่งที่หนูชอบมากเดี๋ยวไม่ spoil นะคะทุกคน ไว้รอดูได้เลย เฮ้ย ตอนนี้คือเสียดายอะไม่ได้ไปปะหนูก็เสียดายเหมือนกันนะคะ มันมันติดเพราะว่าตารางงานจริงๆ ใช่ มันติดตารางงานของน้องนะคะ ก็เลยสับมีการสับตัวกันนิดหน่อยนะคะ อืม เฮ้ย เอ้ย เอ้ย บอกเลยว่ารอดูได้เลย อุ้ยหนูไม่ไม่ได้นึกนึกถึงเพลงนั้นนานมาก แต่ว่าก็กรอกไว้เผื่อโชคดีนะคะ ได้เป็นที่ อาจจะเป็นเผื่อโชคดี <laughs> คือเข้าใจทุกคนมันก็แบบเป็นเพลงที่สมมติว่า เออแบบเราอะก็เคยชอบมากๆมาก่อนใช่ปะแบบ แล้วแบบอยู่ดีๆก็แบบ ทุกคนเข้าใจไหมว่ามันแบบ เฮ้ยถ้าสมมติว่าเราเลือกได้ โอ้โห มันจะฟินขนาดไหนอะ <laughs> ตุ๊กตามีผมด้วยเหรอใช่ทุกคนเราซื้อมานานแล้วคือวันนั้นหนูแบบไปเดินห้างกับปามีค่ะแล้วก็ซื้อมา เราซื้อมาแล้ว หนูซื้อมาให้ หนูซื้อมาให้เพื่อนด้วยเพราะว่าคือแบบ คือหนูแบบมีเพื่อนคนหนึ่งใช่ป่ะแล้วแบบเขา เหมือนเขาเราแบบฝึกงานด้วยกันแล้วเขาก็แบบจะจบฝึกงานแล้วหนูก็เลยซื้อแบบเป็นของขวัญให้เพื่อนแทนเฮ้ย โอ้ย thank you so much oh my god oh my god โอ้วันนี้เป็นวันอะไรกันคะทุกคน วันนี้อะไรอ่ะทุกคน เฮ้ย ขอบคุณนะ thank you so much ยี่ ว้าวบ้าจริงทุกคนเฮ้ยอย่าปามาสิ ปามาเรื่อยๆเลยอ่ะโอ้โหขอบคุณนะทุกคน ทุกคนอย่าปามาเยอะเดี๋ยวหนูไม่อยากหยุดไลฟ์ <laughs> ละเล่น Flying Gate Ponytail ตุชูชู วันนี้ฮอตนะใช่ปะ คือคือหนูมีเสื้อคลุมด้วยนะแต่ไม่ใส่เพราะว่าเอออยากมาแบบสายเท่แบบ bad bad บ้างเป็นไงเท่ยังทุกคน <laughs> อันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้รู้สึกว่าไม่เท่ ฮิคาอิ มิ I love you อยากมีโอกาสไปเจอพี่แอลบ้างไม่มีโอกาสไปหาเลยไม่เป็นไรนะคะ ก็ไว้ ไว้แบบว่างๆไว้แบบเออแบบ เราอาจจะเป็นพี่อาจจะเป็นคนไปหาน้องก็ได้ไหนเสื้อคลุม นี่ไงนี่ไง ใส่แล้วในงานตอนนี้ไม่หนาวแล้วร้อน วันนี้เอาสวยเป็นพิเศษเฮ้ย คืนนี้หนูแต่งหน้าสวยมาก ใช่ปะ ใช่ปะ รู้สึกว่าน่ารักอ่ะโอ้ย คือหนูเป็นพวกหลงตัวเองอ่ะทุกคน เท่แบบตัวแค่นี้เฮ้ยหนูเท่หน่อยหู น่ารักปุ๊กปิ๊กขอบคุณนะคะ คือจะว่าอะไรดีอะ โห ก็ขอบเออใช่ก็ขอบคุณสำหรับสองวันนี้ด้วยนะคะก็ดีใจมากที่ได้มา two shot กับทุกคนเพราะว่าแบบคิดถึงมากไม่ไม่ได้ two shot นานมากเลยจริงๆใช่ก็แบบดีใจมากที่แบบได้มา two shot กับทุกคนแล้วก็มีคนถามว่าหนูเสียใจไหมที่แบบไม่ติดซิงซิงเท่าไหร่นะซิงสิบแปดไหมก็บอกเลยว่า เออ ก็เสียใจไหมมันก็มีนิดๆแต่ว่าหนูก็รู้สึกว่าอืมยังไงสักวันแบบวันแบบนี้มันก็ต้องมาถึงเราอะใช่ไหมทุกคน เอ้ย อะไรอ่ะ ขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เฮ้ย ทำไมวันนี้พี่นัดกันปลามาหรือเปล่าเนี่ย ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณที่ทำให้หนูได้กินอิ่มนอนหลับ โอ้ยคือแต่ว่าかわいいです。ありがとうございます。โอ้ย เฮ้ย นี่มันเรื่องอะไรครับเนี่ย เนี่ย ปลาแมวกระต่ายต่อเวลากันปะเฮ้ย มันต่อชีวิต เฮ้ยพี่คือขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลยนะ ตกใจอะ เฮ้ย ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะทุกคนที่ต่อชีวิตให้ พี แอล ของเรา ไว้ติด ใช่ อ๋อ แล้วก็ แล้วคือจะว่าอย่างเดียว อ๋อ หนูพูดถึงไหนแล้วนะ หนูรู้สึกว่าแบบยังไงสักวันนี้มันก็ต้องมาถึงเราแหละ แล้วคือแบบรู้สึกว่า คือทุกซิงเกิลอะ คือหนูแบบเตรียมใจมาแบบทุกซิงเกิลเลยเนาะว่าแบบ เออ มันอาจจะแบบไม่มีชื่อเราก็ได้ แต่ว่าหนูรู้สึกว่าอะไรมันก็เป็นไปได้ แล้วก็แบบ มันก็แบบเป็นช่วงเวลาที่แบบ เออ แบบให้คนอื่นได้เฉิดฉาย หรือว่าแบบหนูก็ยังเฉิดฉายในที่ของหนู หนูก็ยังแบบ คือถึงเราจะแบบไม่ได้ ไม่ได้แบบติดซิงเกิลสิบแปดใช่ไหมคะทุกคน แต่ว่าหนูก็รู้สึกว่า เออ มันก็ยังมีแบบเพลงกากากาให้เราแบบ ได้เราแบบ แสดงในด้านใหม่ๆ คือ หนูไม่เคยคิดเลยนะว่าหนูจะได้ติดเพลงคอนเซ็ปต์แบบแซ่บๆอะทุกคน ก็บอกเลยว่า ก็แบบรู้สึกดีใจมาก มันก็ยังแบบมีแบบที่ให้หนูแบบได้ ได้แบบเฉิดฉายเสมอเลยอะ แค่แบบทุกคนแบบมองหนู หนูก็รู้สึกว่าหนูก็เฉิดฉายในสายตาของทุกคนแล้ว ใช่ รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาจริงๆ มันก็แบบไม่มีอะไรแน่นอนทุกคน ก็อาจจะแบบเป็น แต่ว่าซิงเกิล ซิงเกิลหน้าหนูจะติดนะคะ เฮ้ย อันนั้นมันซิง อันนั้นมันซิงเกิล จี อี เฮ้ย เฮ้ย ไอ้บ้า ปะนี่ ขอบคุณค่ะ ของขวัญปามี่มาได้ยังไงอะ เฮ้ย คือมาได้ยังไง พี่แอร์วันนี้เจอหนุ่มเกาหลีใส่สูทสีดำลายขาว ที่เข้าไปแล้วพูด ฮะ ยังไงล่ะคะ เฮ้ย ขอบคุณสำหรับแมวส้มนะคะ ขอบคุณสำหรับแมวส้มนะครับ ขอบคุณนะคะ ถึงคุณจะปาแมวส้มมา แต่ว่าคุณทำให้แมวดำอิ่มนะ <laughs> เฮ้ย ก็บอกว่า ก็ยังไงถ้าทุกคนแบบมองหาหนูอะ หนูก็ ก็น่าจะเฉิดฉายในสายตาของทุกคนหรือเปล่า รู้สึกว่า อืม แต่ว่าซิงเกิลหน้าขอติดนะ ขอแบบ สิ่งถึงซิงเกิลนี้ไม่ติด แต่ซิงเกิลหน้าขอติดนะ ทุกคน รู้สึกว่าชีวิตเราจะเล่นตลกไปหลายอย่างแหละ <laughs> รู้สึกว่าแบบ ชีวิตเราก็แบบเล่นตลกกับเราหลายอย่างมากจริงๆ มีเรื่องแบบทำให้สมหวังหรือว่าแบบอาจจะสมหวังแล้วหรือว่าจะผิดหวังแล้ว แต่ว่าหนูก็รู้สึกว่า เออเนี่ยมันก็ มันก็เป็นสิ่งที่เราแบบต้องผ่านไปให้ได้อะทุกคน กดผิดแล้ว <laughs> ปาล์มแอลเอ้ย นี่นะพี่ปาแล้วพี่ก็เป็น shipper ด้วย ขอบคุณสำหรับแมวกระต่ายนะคะ นั่นแหละ ขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณที่ทำให้กินข้าวอิ่ม ขอบคุณที่ทำให้นอนหลับฝันดีครับ โอ้ยใช่ แล้วก็ อืม นั่นแหละ คือ หนูไม่อยากพูดลงไลฟ์เลย เดี๋ยวทุกคนแคปนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าหนูจะเขียน <laughs> อันดับที่เท่าไหร่ไปนะ หนูรู้สึกว่า เออแบบ คือ แบบทุกคนก็เชียร์ให้เขียนแบบอะไรที่แบบอยากได้จริงๆใช่ไหม หนูก็แบบไม่อยากโกหกตัวเองถึงแบบ ถึงมันจะแบบ ถึงเราจะเขียนไปแบบ เยอะมากหรือว่าอะไรเงี้ย แต่ว่า แต่ว่าหนูก็รู้สึกว่า เออ มันก็คือสิ่งที่หนูแบบอยากทำให้ได้นั่นแหละทุกคน หนูแบบไม่อยากโกหกตัวเองหรือว่า แต่ว่ายังไงก็ตามแบบเอาที่แบบทุกคนไหวเลยนะ เอาที่ทุกคนไหวเลย หนูก็รู้สึก รู้สึกว่า ก็แค่มีทุกคนอยู่ก็ดีกับ ดีมากแล้วทุกคน <laughs> วันนี้คุณน่ารัก ขอบคุณนะคะ ถ้าได้สิบตัวก็ได้ค่าข้าว ค่ากับข้าวเลยดี โอ้ โอ้ย ได้ค่ากับข้าวสี่แสนคุกกี้เลยดิ เอ้ย จริง เก่งๆส่งใบไม่ทันได้นะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ก็ น่าสนใจ เราเล่นไม่ดี เดี๋ยวก็ขอไปคิดดูก่อนแล้วกันว่าจะเอายังไงนะคะทุกคน ได้เลย ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ ใครที่ยังไม่ถึงบ้านก็ขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัย แล้วก็ใครที่ถึงบ้านแล้วก็ขอให้นอนหลับฝันดีนะคะ กินข้าวให้อิ่ม แล้วก็ขอให้นอนหลับฝันดีนะทุกคน มีความสุขเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าเครียด แล้วก็อย่ากดดันนะ ก็แบบมาเจอมาแบบ คือตอนเจอหนูก็อยากให้มีแต่ความสุขไง เฮ้ย สี่ทุ่มแล้ว ขอไปสั่งข้าวเย็นกันนะ ก็ นี่แหละ เราก็จะ กินข้าวก็แบบ นอนหลับฝันปุ๋ยนะคะ คือหนูไม่รู้ว่าหนูแพ้อะไรอะ คือหนูน่าจะแพ้ครีมแหละช่วงนี้ หนูแบบผื่นขึ้นเลยอะ เพราะว่ารู้สึกว่าตอนทาครีมเราแสบผิวนะคะ ก็ขอแบบไปกินยาแล้วก็นอนนะ อันนี้นะคะ แบบแพ้ครีมอะ งงมาก คือหนู หนูแบบ เศร้าอะ คือแบบมันเป็นผื่นขึ้นเลย เฮ้ย Baby ซินดี้ก็มาก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ก็ good night นะคะทุกคนฝันดีนะคะ ก็รอดูกากากาได้เลย เดือนเกิดหนูด้วย เฮ้ย เฮ้ยมันซิงเกิลมันมาในเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วทุกคนก็บอกเลยว่าเราดูได้เลยนะคะทุกคน เฮ้ย ลูกมาเนี่ยพ่อแม่ลูกครบเลย คือตลกอะ่ะ หนูเห็นคลิปปามี่บอกว่าอยากเป็นแม่ซินดี้ไม่ได้ค่ะ น้องไม่ได้ค่ะ พี่มาก่อน <laughs> คือเออใช่แล้วก็ตลกมากช่วงนี้ก็ซินดี้ก็เล่นตามน้ำเลยอะทุกคนซินดี้เนี่ยก็เรียกหนูว่าแม่ <laughs> แต่ว่ามันก็น่ารักดีนะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูเป็นแม่แบบโพแม่ปลอมมาตลอดใช่ แล้วก็เลยเลยรู้สึกว่าเออแบบพอเล่นเล่นแล้วก็เหมือนเรามีเด็กสามขวบอยู่อะก็โชคดีนะคะทุกคนหนูไปสั่งข้าวกินแล้วก็นอนแล้ว ทุกคนก็หลับพักผ่อนฝันดีนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะบ๊ายบายกลับบ้านดีๆกันนะคะทุกคนบ๊ายบายไปแล้วนะสามสองหนึ่ง let's go เจอกันอีกมิติครับ